ซึ่ง บางคนยังสับสนอยู่ น้องๆคือว่าถ้าเราอย่างเงี้ยถ้าเราเอา A บวกกับ B อ่ะมันก็จะมีสมมติมี2วิธีวิธีแรกคือแตกเข้าหาส่วนประกอบ I กับ J ถูกปะ ต่อเลยก็คือแค่จะย้ำว่าเวลาเวกเตอร์ A กับ B บวกกันถ้าเขาให้เวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เซตาระหว่าง A กับ B มาใช่ป่ะก็ใช้กฎของ cos ธรรมดา ก็คือ ผลลัพธ์ R เนี่ยจะเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง บวก 2ab cos เซตา ตรงนี้คือเวกเตอร์หมดเลยนะ บางคนจะไปสับสนกับ คือที่จะเตือนที่จะผิดกันบ่อยๆก็คือว่าบางคนเนี่ยเขียนแบบนี้ B แล้วก็ A แล้วนี้คือ R ถูกปะ ตรงนี้คือเซตาที่เขาให้ถ้าเป็นแบบสามเหลี่ยมเนี่ยตรงบวกตรงนี้ต้องกลายเป็นลบ แล้วทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างไอ้ตรงนี้เหมือนเดิมแต่ให้สังเกตว่าถ้าเป็นเซตาซึ่งอยู่ระหว่างปลายกับปลายเวกเตอร์ มันจะเป็นบวกแต่ถ้าเป็นหัวต่อหางเนี่ยเซตาตรงนี้จะเป็นลบก็คืออันนี้คือทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าทำไม รู้ปะ รู้ไหมเนี่ย ข้ามนะรู้นะ ก็คือมันก็เลยเป็นลบเพราะว่าด้วยตัวเซตามันต่างกันตามตรีโกณมิติม.ปลายนะคะ ก็เตือนไว้ว่าอย่าลืมว่าถ้าปลายต่อกันเป็นบวกแล้วก็หัวต่อหางเป็นลบ ส่วนการลบเวกเตอร์ก็ไม่มีอะไรเลยใช่ป่ะก็แค่สมมติ A ลบ B ก็กลับ B ให้เป็นลบ B ซะ แล้วก็ A เหมือนเดิม แล้วก็คิดเหมือนกันทุกอย่าง ต่อไป น้องถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้นะคะแล้วก็ ยกมืออะไรเงี้ยเข้าใจไม่เข้าใจมีส่วนร่วมนิดนึง ก็บอกได้เร็วไปช้าไป ต่อไป dot product dot product เนี่ยใช้เยอะมาก ก็เดี๋ยวเราเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ dot product ใช่ป่ะ หลักๆก็คือว่าถ้าเราเอาเวกเตอร์ a dot b เนี่ย ผลของมันเนี่ยคือจะเป็นสเกลาร์ มันคือขนาดของเวกเตอร์ a คูณขนาดของเวกเตอร์ b cos theta theta ก็คือมุมระหว่างเวกเตอร์ทั้งสอง ตรงนี้ มีอีกวิธีหนึ่งคือ น้องต้องเข้าใจวิธีการใช้อ่ะถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าในปีหนึ่ง ถ้าเราต้องการที่จะหาความเร็วของ คือพอ v เป็นเวกเตอร์ปุ๊บ ถามว่าความเร็วเนี้ยคงที่ไหม ถ้าพูดอย่างนี้ในแนวเวกเตอร์แสดงว่ามันไม่คงที่เพราะถึงแม้ขนาดอัตราเร็วอ่ะมันคงที่จริงแต่ทิศมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆสิ่งที่คงที่คือโอเมก้าก็คือความเร็วเชิงมุม ถ้าเกิดว่าความเร็วเชิงเส้นเนี่ยจะเท่ากับ r2 ลบ r1 ส่วนด้วย t ส่วนด้วยเดลต้า t โอเมก้าก็เหมือนกัน มันคือเซตา2ลบเซตา1ส่วนด้วยเดลต้า t บางคนยังติดว่า r2 กับ r1 ลบกันบางคนยังติดแบบว่าอันนี้ r2 อันนี้ r1 อันนี้คือ r2 ลบ r1 แต่ว่า จากรูปเนี้ย r2 คือตัวนี้นะ r1 คือตัวนี้ r2 ลบ r1 จะได้เป็นอันนี้คือมันไม่จำเป็นต้องอยู่ในแนวนี้เวลาพิจารณาส่วนมากเรียนมหาวิทยาลัยเรียนตรงนี้แล้วจะรู้ว่า R2 กับ R1 เขาจะพยายามเขียนไม่ให้มันอยู่ในแนวเดียวกันเพราะกลัวว่าทุกคนแบบน้องจะสับสนแต่ตอนแรกๆมันจะงงนิดนึงว่าอะไร R2 R1 ทำไมไปอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ ก็สรุปแล้วก็คือว่าโอเมก้าเนี่ยเท่ากับเซตาเดลต้าเซตาแล้วก็ dt ยิ่งถ้าเป็นความเร็วขณะใดความเร็วเชิงมุมขณะใดขณะหนึ่ง ก็คือ d โอเมก้า by dt นั่นเอง เซตานิยามของเซตาเนี่ยมันคือ ใครนิยามของเซตาจริงๆแล้วอ่ะมันคือ ไอ้ตรงที่ เส้นทางที่เคลื่อนได้ก็คือไอ้ส่วนโค้งอ่ะ ส่วนด้วย r คือแล้ว r เนี้ยจะอยู่ในหน่วยเรเดียน เท่านั้นนะ ดังนั้นเนี่ยพอ d เซตาเท่ากับระยะทางที่เคลื่อนที่ไป ds ตรงนี้ แต่พอพิจารณาเซตาเล็กๆนะ ds ตรงนี้มันจะคล้ายเป็นเส้นตรงก็คือตรงนี้นั่นเองพอเราเทียบ t มันลงไปทั้งสองตัว r เป็นค่าคงที่นะก็จะได้สูตรว่าโอเมก้าเนี่ยเท่ากับ v ส่วนด้วย r เข้าใจปะ ช้าไปปะ ช้าไปปะใครว่าช้าไปบ้าง ก็โอเมก้าเท่ากับ v ส่วนด้วย r หรือ v เท่ากับโอเมก้า r มันจะมีพิสูจน์หลายแบบก็จะข้ามไปนะเพราะว่ามันมองได้หลายแบบอ่ะ แล้วก็ถ้าดูดีๆมันจะเป็น v เท่ากับโอเมก้า r แล้วก็ r นี่คือรัศมีอย่าสับสนกับ r ที่เป็นระยะทางนะ a อ่ะจะเท่ากับอัลฟา r อัลฟาคือความเร็วเชิงความเร่งเชิงมุม นี่คือความเร่งเชิงมุมกับ จริงๆตรงนี้บางคนจะ ความเร่งเชิงมุมเดี๋ยวนะถ้า v มันจะเท่ากับ dr by dt โอเมก้าจะเท่ากับ d theta by dt a จะเท่ากับ dv by dt อัลฟาก็จะเท่ากับ d omega by dt ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยตรงเนี้ย ก็จะให้จำคือสองตัวเนี้ยมันมีขั้นตอนก็คือว่าถ้าเรามี r เราหา v ได้เราหา a ได้ถ้าเรามีเซตาเราหาโอเมก้าได้เราหาอัลฟาได้แต่ว่าเวลาใช้จริงอ่ะมันจะต้องเปลี่ยนจาก v ไปเป็นโอเมก้าเชิงเส้นไปเป็นเชิงมุมก็ต้องจำตรงนี้ไว้ โอเค แล้วสูตร v เท่ากับ u บวก at s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at square อะไรพวกนี้เปลี่ยนไปเหมือนกันหมด ก็คือว่าถ้า v เท่ากับ u บวก at ก็จะเท่า ในเชิงมุมก็จะเป็นโอเมก้า2เท่ากับโอเมก้า1บวกอัลฟา t ใช้เหมือนกันหมดเลย ต่อไปการเคลื่อนที่ ขออธิบายตรงนี้นิดหนึ่ง เวกเตอร์ v เนี่ยจะเท่ากับขนาดคูณกับทิศ พอเรามาพิจารณา A พอเรามาพิจารณาเวกเตอร์ A ตรงนี้คือตัวนี้นะ